หืมแล้วแล้วอู้ อู้โอ้ โห โอ้ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อ้าเถอะ หนูพุกหนูหน้านี่ โอ้มานมานมาน โอ้ย ชุดยอดพี่น้องเอ้ยตัวช้ำแข็งนี่ สบายดีเด้อพี่น้องกองปลายสุขุทุกคนมื้อนี้สบายดีย่ำแรงพี่น้องเอ้ย เออมาเซอร์แฮวหนูมื้อนี้ พาพี่น้องเลาะทงมาลุ้นกันไป เออ หนูกัดเข้าพี่น้องเอ้ยแฮวกับแฮวแบบพบผ่านง่ายครับ พี่น้องสองคน เออจานตองนะ เชิญยางหัดนะพี่น้อง ต่อยืด หัด หรือว่าอันยางพ้าหงชีก็ได้เด้อพี่น้องยาง ยางเลิกก็ได้ยางมากระทุนก็ได้ ต่อใช้มันจัง ยืดยุ่นเลย แหแบบพบผ้าง่ายนะพี่น้อง เชื่อ กัดเข้ามุ่นมีพี่ปุ้นหมดแถวเลย นี่ทางมันโอ้ยกัดเข้าเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยพี่น้องเลย เพิ่นกำลังห่างอยู่แล้วทางนั้นเลย บรรยากาศกันในนี่แหละ ยามค่ำๆบดได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแต่ชายมันเยอะพอทิศแนวนี่ ชื่อ เยอะกระกระโดมันเยอะแค่พี่น้องเลย ลุ้นกันไปมือเช้าไปแหละ เลาะ เนี่ยก็ประมาณสิบปลายดาง เนี่ยพี่น้องมาเฮอเอ็ดทำกัน ก็มาเชอ ยามค่ำแรงๆ จังว่าได้เหย กาดก็โอ้เย็นดีคึมๆมาเนี่ย เหมาะขนาดพี่น้องเลยมาเชอแฮวเนี่ย ยามแรง ทางมันความห้ามขั้นนะพี่น้องขั้นหน้า ลุ้นกันไปมืออื่นนี่ นี่ อืม สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย อืม ไป ด่างมือต่ออีกบาทนี่ หนูพุกหนูท้องขาวหนูหน้าเฮานี่นะพี่น้องเลยทางมันโอ้ยจะเป็นห้อมพี่น้องเอ้ย ให้ก็ทางรถอีกได้นี่นี่ ยันตองเซอร์ว่างนี่นะ อ่ะ รอลุ้นกันไปพี่น้องมันมากินหอยกิน เขากำลัง กำลังทอดกำลังขีทอดเนี่ยมันกำลังเริ่มม่าน ครับเข้าซุกมันกัดดูเลยพี่น้องเลย เลาะไปตามท้องไร่ท้องนา ทางมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยจะกี่เชอบ่เลยนี่เจ้าสิไปทางเลย วิถีชีวิตบ้านนากันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เออมาหาอยู่หากินพอแต่ก็ได้ในเรื่องกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อทางช่อง YouTube ช่องแฟนเพจพอแต่นี่ นี่ โอ้ยลมพัดเย็นโหยๆพี่น้องเลย เดี๋ยวไปกันเลย มื้ออื่นมาลุ้นกันไปเด้อมื้ออื่นมาลุ้นกันพี่น้องเลยว่าสิได้หรือบ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามยามเช้านำเนาะ ยามเช้าบรรยากาศก็สิเย็นๆและยามนี้นะ เอ้ย ตำโมงตัวนี้ เฮ้ยนี่โอ้เนาะ ถือนึกว่าจากตัว นะเลาะพยายามดังไม้อีก บรรยากาศยามเช้าโอ้ย ฮอดบ่ต่ำบ่ติ่มหยังโอ้ยเนี่ยได้วะนี่สิมานี่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยามดังไม้อีก เลาะไปโอ้ยบรรยากาศยามเช้าน้ำเมาะเต็มชลานเนี่ย แถวป่าเขาเนี่ย คักเวลาพี่น้องเลย สีแหละบรรยากาศตามท้องทุ่งนายามเช้า อากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยท้องเขา หืมละแล้วอู้ อู้อ๋อทุ โอ้ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มาเถอะ หนูพุกหนูหน้านี่ โอ้มานมานมาน โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยตัวช้ำแข็งนี่ นี่ โอ้ แต่เว้นพ่อให้พี่นี่แหละมายามพี่น้องเลย นี่พี่น้องเนี่ย ธรรมชาติบ้านนาเฮาโอ้มานมาน แต่ละมือกับพ่อได้ตัวหนึ่งสองตัวบางเทื่อก็สี่ห้าตัวสิบปลายก็มีอีตามมือมานบ่มานเลยพี่น้องเอ้ย ชี้แหละหนูพุกหนูหน้าเฮาหนูต้องข่าวกระทือเธอก็ได้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง มานมานมานพยายามดังอื้อต่อนี่ ตัวเดียวกับพ่อปิ้งเลย ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยต่ออีกบาทนี่ นี่พี่น้องได้ตัวเดียวเนี่ยไข่แต่ตัวมันเยอะเลยพี่น้องเลย ตัวชำแหนปง กลับแล้วมันเฮลชิบปลายด่าง เฮลพบผ้าพอได้ปิ้ง เออประมาณไปเลยวันนี้ ใครกว่าบ่ได้ไป ตื่นมื้อเช้าได้เก้าบันยาม จัดป่ายมันนี่พี่น้องไอ้หนูพุกหนูหน้าเฮานี่แหละนี่ เช้าเช้ายามเช้า